อุ้ยลม สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโขกเขาปลาคือเก่าละครับพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งแห้งแห้ง มาหาเห็ดฤดูใบไม้ร่วง ติลาลูกชาย มื้อนี้มากับลูกกับหน้าแปลงนมชาเขียวมาแล้ว ลมแห้งบอกแต่ว่าลมแห้งแค่นั้นแหละ ก็ เห็นน้องแปลงว่า หมานเดียวหองมาโกโก้โอ้สงสัยพวก ว่าระวังงาใหม่เด้อโอ้ยพุ่น งาใหม่สิตกใส่หัว ไปไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานบอสิหมานซำใด กะสิมาจนกลัวเห็ดสิเศร้าออกพุ่นเลยค่ะพี่น้องจนกลัวน้ำในงานหน้าสิบก สิได้หา ปลาขอนนั่นแหละกะสิมาป่าจนว่าเห็ดเศร้าออกพุ่นเลยไป ลุย โอ้เห็ดปวกไก่น้อยออก บ่แน่เด้อนี่ บ่แน่เห็ดปวกไก่ใหญ่อาจสิออก ใจพ่อเฮ็ดหยัง
อันนี้ได้มา
ลูกก็เก็บเห็ดน้ำหมากมาเนี่ยนะ ไปเบิ่ง น้องแปลงเฮ็ดเฮ็ดอีหยัง
นั่นเห็นบอลิสติกเอาบอ้
โอ โอ้พ่องามเนาะ
มันหักบ่เป็นหมูคือสมัยเขาเก็บไปกี่เนาะ
อีอีตาบ่มื่นเอ้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มาเก็บเห็ดน้ำกันจ้าพี่น้อง
โอ้ โอ้พ่อลิปสติก
ยากได้นี่สิได้พ่อนานี่
แมนอืม
จับยามสามตาไว้
น่ะ
แล้วก็แนม
เออนี่สังเกต
<laughs> บอก บอกหลาน
บอกหลาน
นั่นนี่
เออ อุ้ย เอา
เอ้ายางยาง
หมานหมานโอ้ย
แถวนี่ล่ะ
บอกว่าหมานหมานทีละสิมาบอกให้ยังยัง
หมัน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 
เออ
<laughs> ยางยางแถวนี่ล่ะ
อืม
นี่
ใกล้พอ
แม่นบ่
เฮ็ดเพิ่งต้อง อ้าวพ่อเฮ็ดบดอ่อน อ่าเสร็จเอออ่อนอยู่ โอ้ยงาหนึ่งงาน้อย อ่อนอ่อน อืม เก่งได้แบบนี้ กล่องคือบ่โฟกัส มันสิออกอันนี้ละติ สิออกทั่วไปละตินี่ ดอกบักอึ แกงเสียบ หวานหอม น้ำหมากหน่อย ใช่ให้เพิ่งตองงามๆลูก แกงเปิดดอกนึงเห็ดผึ้งต้องค่ะพี่น้อง ดอกนึงเห็ดผึ้งต้อง อันนี้เห็ดผึ้งข้ามหน่อย น่ะ เก็บมาลูก ลงมาเลย เออ ขาขาออกเออ เห็ดดอกฟักทอง ก็คือเห็ดบดดินนั่นแหละรสชาติ หวานหวานหอมหอม อุ้ยป๊าดเห็ดผึ่งต้องคู่นั่นแหมเท่าเบิด ดอกบักยางไงสองดอก เห็นแล้วลิปสติกอยู่ต่อหน้าต่อหน้าเลย ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ไปไกลๆก่อน พอแล้วเดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปเนี่ย ก็ได้อ่างอืม เอาเลย เห็ดผึ่ง นกยูงขานกยูง โอ้ย เอาเห็ดสีไก่เดือน กระลอยออกตู กินได้เด้อค่ะพี่น้องหวาน หรือว่าเห็ดองนกส่วนมากป่านี่สิมีน้อยๆนี่ คล้ายๆเห็ดองนกทางอุบล ก็เห็ดดอกไง มาเก็บลูก นะแม่อยากให้บ่าย เออ อืม อืม เก็บเห็ดจังสี่เลยเด้อตะโดยไปให้แกงให้กิน โอ้ย โอ้ย คือมืด น้ำปลามืด อืม เลย เลย
ไปดอกนั่น
นา
เออ
โอ้
ดอกนี้
ดอกนี่เป็นตาพาระหลายแถวว่ะ แบกกกใหม่อยู่ไปตุ่นเลย
ได้แล้วมั้ง
โอ้โอ้พ่อที่แกงได้อยู่เอาซะ
แกงได้แล้วได้คำหนึ่ง
ขานกยูง อืม งาม ก้มซองจนว่า
เขากระซองนี่ล่ะมองนี้เขาประทันมาเพราะว่ามันเคยออก
อ่ะ อืม
ออกหุ่น
หุ่นนะ
เออ
ยังเอาลูกเก็บมาเบิ่ง เปื่อยคือบ่เปื่อย ไหไหโอ้น้ำเท้านั่นเด้ดอกหนึ่งมันเถ่าให้เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งเห็ดนั่น
อย่างนะ
อุ้ยเห็ดเพิงคืออยู่บ้านคะน้าแม่แป้งนี่
มันเออนี่มันออกรอยนี่แหละ
นั่นมันมีดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งเนี่ยมัน
แต่มันออกเป็นหมู่เลยตรง
มันเปื่อย
มีบ่
มีดอกเดียวที่เอาได้
มันเคยออกเป็นหมู่
ไม่หยังอุ้ยเออ
เอ้า
เก็บลูกเก็บมาแม่สิตัดขาเอง นั่นเด้ดอกหนึ่งใกล้เห็ดหล่มละอยู่น้ำกัน มา เปื่อยคือบ่เปื่อยเดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวพิจารณาซ่อมก่อน โอ้ เปื่อยแล้วนี่ ขาไปแกงใส่ขี้เหล็ก แกงใส่หน่อไม้
เอาหัวมันถีไม่หยัง
มันเปื่อยลูก
มันบ่ได้เปื่อย
เอา โอ้ค่อยเชื่อได้ กล่องก็บ่หอดเห็นเห็ด เอา โอ้เพ่นล่ะมาหาเห็ดเขาเดียวเพ่น น้ำหมาก น้ำหมากขาแดงนี่บ่แน่นี่ออกเฟื่อนๆ ดึงแขน ดึงแขนไว้ ไหน เห็ดละโงกเหลืองเอามาเจ้าละลูกเอาจิ้มเอาเอาเสียมจิ้มมากก็ได้ ดอกหนึ่งดอกฟ้า เอ๊เห็ดเนี่ยออกพอได้เก็บซื่อๆดอกมันไม่ได้ออกเลย ไม่ได้ออกหลาย เออ อือหือ งาม อุ้ยเพิ่นหมานแล้วนั่น ได้พ่อแกงละให้ให้เบิ่งก่อน อืมพ่อแกงว่ะโอ้หมานหมานค่ะ
นี่เราก็ได้งามเนาะ
มันบ่ได้ก็เลยมานี่ก็มาได้อยู่นี่แหละนี่เฮ็ดละโงกนี่
อืม ไอ โอ้เป็นหมูเลยเหลืองเอเฮเลยแสดงว่าพอเป็นหมูอุ้ยเห็ดผึ่งอีหยังก่อนฮะ
เพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่งขมิ้น
เฮ็ดเผิงเขาต้น
เข้าบ่นี่
เข้าขมิ้นบ่
ว่ามันอันหลังแดงๆไหมพี่แตน
เมียนบ่บ่หูคือกัน
เออเฮ็ดเผิงแดง
แต่ท้องบ่แดงเลยแต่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 
ไม่ แต่เวลาตอนนั้นท้องมันเป็นสีเหลืองไง
บ่
เออต้นนี้มันแห้งแล้วมันเลยเป็นสี
งามเนาะมันมัน
โอ้เรายังฝอที่หลังหมอบ่พอซะ
ฮะเอาพออยู่ดอกหนึ่ง เอ๊ะเฮ็ดที่เพิ่นพอ โอ้ยเถ่า ตัวนี้ดิ ตัวนี้บ่เถ่าได้อยู่ ได้ดอกนึง นั่นเด้ นี่ดอกเห็ดนี่เห็ดเผิงหวาน เออ เออโอ้ยดอกยังงามอยู่ ตัดขาก่อน กอแดงเฮ็ดอะไรอ่ะ โอ้ เฮ็ดละโงกขาว แต่มันถือหมดกิน
หลายตายแล้ว
เฮ็ดไข่ ไข่ดอกนึงลูก ตัว ปาด อุ้ย ของยากันยุง เนี่ย เอาเฮ็ดกับเป้ง อู้ คือจัง เหี่ยวอ่อนเอเละ กำลังเริ่มรีบเลย อ๋อ ไข่เขียวอีกตัวหนึ่งไม่ได้ให้ลูกถือกล่องให้เพราะว่า อย่ามันสั่น กล่องแค่จังใด หมดอายุ ฝนก็ตกแดดก็ออก คนก็เกี่ยวเขาคนเกี่ยวก็เกี่ยว คนหาเห็ดก็หา <laughs> เห็ดหลาย ปาดอืม เห็ดไข่ขาว ค่อยออกจากป่าก่อนก็บ่ได้ ว่าจังเถอะ อืม อืม นี่มันคือเห็ดข้าวแป้งเห็ดไข่ เห็ดข้าวเปียก เปียงหน่อย <laughs> เห็ดข้าวเปียก ชุบ ข้าวเปียก ให้แกงเห็ดรวมเสียเกิด อ่ะ โอ้ยคิดตะลุยหน่อย ผึ่งหวาน โอ้ขึ้นลากเปียงหนึ่ง เอาเก็บดากดำ อ่ะ อย่างเบิ่งเบิ่งสมหวาน
กินบ่เป็น
อืมก็เอาใส่ปากแล้วก็ยำ
บ่ดอกมันส้ม
อืม หวานหวานแม่
เอ้า
แม่บ่ได้ตัว
ยำเอา
อุ้ยเอาดำๆอืม กินบักเล็บแมวลงไปมาว่าขี้กระตือห้อง อืม น่ะหลายๆ อืม ไปไปเหือนฝนหน่อยละ ไปโอ้ยแล้วค่ะพี่น้อง ไปซ้ำไหนเอาซ้ำน่ะ ก็พอได้กินได้อยากเอาแล้วแหละ ฝนก็ไง เดี๋ยวพ่อแกล้งอยู่ กระตามา ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปเข้าป่าหาเห็ดกับลูกชายกับน้องแป้ง พอได้แกล้งอยู่ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ ไป <laughs> ตาตา <laughs> สู้สู้ <laughs>